ทีนี้เราพูดถึงเรื่องอุปกรณ์และการใช้เบื้องต้นไปแล้วครับ ทีนี้ฝีมือการถ่ายภาพเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์ถูกไหมฮะไม่อย่างนั้นใครซื้อกล้องดีๆมาก็คงจะถ่ายไม่เก่ง
อ่าใช่ใช่ ครับ ใช่
ครับ ฝีมือการถ่ายภาพเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากประสบการณ์ และก็มุมมองของช่างภาพเองนะครับ อันหนึ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือเรื่องของแสงและทิศทางของมัน
อ่าแสงมาอีกแล้ว
นะว่าเรา แสงยังไงมันถึงจะเหมาะกับการถ่ายภาพ
อ่า
จริง ๆ แล้วเราเกี่ยวข้องกับแสงตลอดนะครับสำหรับคนถ่ายภาพ เพราะจริง ๆ แล้วธรรมชาติของการถ่ายภาพก็คือการบันทึกแสงนั่นเอง
เขาบอกว่าการถ่ายภาพคือการวาดภาพด้วยแสง
ใช่ครับ
นั้นแสงสำคัญมาก
ครับ ทีนี้ก็คือว่า สำหรับการถ่ายภาพคนนะเรามาเน้นกันที่การถ่ายภาพคนเนี่ยแสงก็มีลักษณะหลายลักษณะ นะครับ ผมก็จะแบ่งย่อยๆเป็น4อันนะครับ อันที่1ก็คือถ่ายตามแสงคือแสงเข้าทางด้านหน้านั่นเอง
อืมเหมือนกันเหมือนกับภาพวิว
ครับ ครับ อันที่2ก็คือถ่ายย้อนแสง
ย้อนแสง
ครับ
ครับ
อันที่3ก็คือถ่ายแบบแสงเข้ามาข้างๆ
อ๋อครับ
อันที่4คือแสงมาจากด้านล่าง
ด้านล่างนะ
มันต่างกันยังไง แล้วมันจะได้ภาพต่างกันยังไงนะครับ
ครับ
ทีนี้นะฮะ เอามาดูก่อน
เอาแสงตามแสงก่อน
ตามแสงก่อนนะครับ
ครับ
ตามแสงเนี่ยสมมุตินะฮะสถานการณ์เช่น พระอาทิตย์นะฮะตามแสงเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังคนถ่าย
อยู่ข้างหลังคนถ่ายครับ
แต่มันจะอยู่ข้างหน้าของแบบ
ข้างหน้าแบบ ครับ
ถ้าเป็นระยะเวลาสักบ่าย 3 โมงเย็น
อืม
แดดกำลังแรงเลยบ้านเรา
ใช่
ครับ พอหันหน้าเข้าหาแดดปั๊บเนี่ย เกิดอะไรขึ้น หยีตา
ตาหยี <laughs> หมายถึงนางแบบใช่ไหมนางแบบก็จะหยีตาครับ
ตีตีมือหมวยนี่กลายเป็นเส้น
อ่า
มองไม่เห็นแววตาเลย
มองไม่เห็นตาดำเลยเป็นขีดเดียว
แล้วคิ้วก็ขมวดอีก
อ่า
ถ่ายยังเนี่ยพี่
ครับ
แล้ว
เล็งนานก็ไม่ได้โกรธอีก
โกรธอีกเดี๋ยวดำ
<laughs> ครับ
บ่นทุกอย่างเลยบอกหนูแสบตาตาหนูแพ้แสง
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ แล้วรวมไปถึงสำหรับบางคนที่ใส่แว่น
อ่าฮะมันจะสะท้อนด้วย
อะไรแบบนี้ มันจะสะท้อนด้วย แล้วมันจะมองไม่เห็นตา
ครับ
นะมัน อะไรก็ตามที่มันมองไม่เห็นตา มันดูเหมือนไม่มีชีวิต
อืม
ไม่ดูไม่มีในตา ดู
นี่จะแก้ยังไงอะครับถ้า
ครับ ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า ถ้าไม่ถ่ายตามแสงเราถ่ายทางอื่นได้ไหม
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็คือเช่นอันต่อมาที่ผมพูดก็คือประเภทที่2คือ
ย้อนแสง
ย้อนแสง ถ้าเราถ่ายย้อนแสงนี่จะเป็นยังไงนะครับ ถ่ายย้อนแสงนี่ก็คือว่า
แสงแสงอยู่ด้านหลังของนางแบบ
แสงมันจะมาข้างหลังของแบบ
อืมเป็นล้อนหลังแทน
เพราะ ไปร้อนหลังแทนร้อนหน้านะครับ
ฮะ
แสงมาด้านหลังเนี่ยนะครับ อะไรเกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พอแสงมาด้านหลังแล้วฉากมันจะสว่างขึ้นด้วย
อืมครับ
ถ้าเราถ่ายให้หน้าเขาสว่างพอดีฉากหลังก็จะสว่างเกินไป
อืม
ถ้าถ่ายให้ฉากหลังสว่างพอดีหน้าก็จะมืด
อืม
ใช่ไหมเวลาเราบอกว่าถ่ายภาพย้อนแสงเราบอกเดี๋ยวหน้ามืด
หน้ามืดอันตรายกับตากล้อง
อันตราย
เออ
จะมาทำอะไรเราไหม
<laughs> นะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่คือหน้าจะมืดเป็นเงาดำๆไม่เห็นรายละเอียดเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ทีนี้วิธีแก้กลับไปหัวข้อที่แล้ว
ครับ
reflect
อ๋อ
flash นี่ไงฮะก็คือ
เนี่ยประโยชน์ของ reflect นี่เอง
นอกจากจะใช้ลบเงาเวลาเราถ่ายตามแสงแล้วเวลาเราถ่ายย้อนแสงเนี่ยเราก็สามารถใช้ในการเปิดรายละเอียดให้แบบได้ด้วยนะฮะคือ
อืม คือแสงมาด้านหลังนางแบบแล้วก็
ข้างหน้า
reflect สะท้อนกลับไปด้านหน้าของนางแบบอ๋อ
สะท้อนกลับไป ก็จะแลดูสวยงามไม่มีเงาไม่มี
อืม
อันนี้ก็เป็น
แต่ต้องมีผู้ช่วยถือ reflect ให้
ครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับการถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยเมื่อแสงมาตกที่เส้นผมที่หัวไหล่ที่อะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้เกิดประกายผมเขาเรียกว่า hair light
อื
แสงที่ตกที่เส้นผม
ม
ซึ่งจริงๆแล้วมันทำให้ดู
ดูอบอุ่นดู
อบอุ่น
เป็นผู้หญิงมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับนอกจากนี้เนี่ยมันเน้นรูปทรงด้วย
อ๋อสำคัญนะอันนี้
สำคัญเลยนะเพราะว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันมาพร้อมกับรูปร่างรูปทรงสรีระ
นะครับ เพราะถ่ายสาวๆนี่ก็ถ้ารูปร่างดีก็จะชวนมองมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับก็คือมันจะมาเน้นตามขอบของตัวแบบ
อืม อืม
ทำให้ดูมีรูปทรง
ครับครับ
นะครับ ถ้ามองโลกในแง่ร้ายบ้าง
ครับ
อ้วนๆอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
ไปถ่ายย้อนแสงเนี่ยโอ้มันยิ่งเห็นเลยว่ายิ่งอ้วนเข้าไปใหญ่
โอ้ก็ไม่ดีใช่ไหมมันก็จะเน้นตรงนั้นใช่ไหมอืม
มันจะเป็นเน้นผิดจุดนะเราต้องดึงจุดดีขึ้นมาขาย
ครับ อืม
นะครับ ทีนี้ไปแล้วสองอัน
ถัดมา
ครับ ถ่ายตามแสงถ่ายย้อนแสงต่อไปคือถ่ายแบบแสงข้างๆบ้าง
จากข้างๆคือมาด้านข้างของแบบ
มาด้านข้างนะมาด้านข้างซ้ายหรือข้างขวา
อืม ครับ
อันนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับก็คือว่าถ่ายแสงข้างๆเนี่ยมักจะทำให้ พวกที่เป็น สันจมูกเนี่ยก็จะดูเป็นสันโด่งมากขึ้น
อืมสันจมูกตรงนี้
จะโด่งมากขึ้นเพราะว่าข้างหนึ่งมันสว่างข้างหนึ่งมืดมันจะดูเห็นเป็น
อ๋อดูว่ามันสูงขึ้น
ดูมีมิติครับผม
ดูว่าจมูกโด่งว่างั้นเถอะ
แล้วดูโดยรวมเนี่ยภาพ หน้าเนี่ยก็จะดูผอมลง
อ๋ออันนี้คนอ้วนชอบ
ชอบ
ไอ้คนอ้วนมาต้องจับแสงข้างทันทีอย่างนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่จากแสงข้างและจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีทักษะในการเลือกแสงจากด้านข้างดีๆเนี่ยมันสามารถให้ภาพเนี่ยที่ดูน่าประทับใจได้ง่ายๆนะครับ
อืมเพราะมันมีทั้งสว่างมืดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราหาแสงด้านข้างเนี่ยยากเนี่ยผมแนะนำนะครับก็คือ หน้าต่างประตู
อื
อันนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาเที่ยงแสงพระอาทิตย์เนี่ยตกมาจากข้างบน
ม
แต่ว่าพอมันสะท้อนกับสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วสาดเข้ามาทางประตูเนี่ยมันกลายเป็นแสงด้านข้างได้
คือในห้องมันมืดกว่าข้างนอกมันสว่างแสงก็เลยเข้ามาทางหน้าต่าง
ใช่ แสงมันเลยถูกบีบให้เข้ามาเฉพาะทางประตูหน้าต่างแล้วเราก็เอาคนไปยืนตรงนั้นปั๊บก็จะกลายเป็นแสงด้านข้าง
อ๋อ อืมก็จะกลายเป็นแสงด้านข้างได้
ดูคลาสสิกสวยงาม
อ่าฮะ
ครับเหมาะ
ไม่ยาก
ถ่ายภาพขาวดำก็ได้
แล้วเราต้องมี reflect อีกด้านหนึ่งไหมฮะ
แล้วแต่ความจินตนาการของผู้ถ่ายนะครับ
อ๋อ คือถ้าไม่มีเลยข้างนี้ก็จะมืดไปเลยถ้าแสงมาด้านนี้ใช่ไหมฮะ
ครับขึ้นอยู่กับสัดส่วน
อ๋อถ้ามี reflect ข้างนี้ก็จะเห็นรายละเอียดมากขึ้น
ก็จะเห็นรายละเอียดบ้าง
แต่ก็คือขึ้นกับวัตถุประสงค์ของภาพที่คุณต้องการ
ครับ ใช่อยากให้มัน contrast มันรุนแรงแค่ไหน
อืม
นะเพื่อที่จะดึงอารมณ์ของภาพออกมา
อืม
อะไรเงี้ยอันนั้นเป็นประสบการณ์ทักษะ
ครับ
ของช่างภาพนะครับอีกอันหนึ่ง
สุดท้ายครับ
แสงจากด้านล่างไม่มีด้วยเหรอ
อืม
ถ้าถ่ายภาพวิวแสงจากด้านล่างไม่มีนะ
อืมอืมอืมมีน้อยน้อยไม่ค่อยมีอ่ะใช่
มีไหม ยากมากนะฮะ แต่ถ่ายภาพคนนี้มีครับ
แล้วมันจะมาได้ยังไงครับแสงล่าง
นึกถึงตอนเด็กๆเราเล่นผีผ้าห่ม
เอากัด
เราไฟฉายมาจ่อคางไง
อ๋อ อ๋อเป็นผีเลยสิ
เป็นผีนะฮะ
<laughs> โอ้ตายละ
เวลาเอาไฟฉายมาจ่อคางเนี่ยภาพเป็นไงฮะหน้าเราเนี่ยจากคนคนเดิมเนี่ยเทพบุตรจ่อคางเข้าไปเนี่ย
เปลี่ยน
ผีหลอนเลยหลอนเลยนะฮะก็คือว่าภาพที่แสงจากด้านล่างเนี่ยมันสร้างอารมณ์ในแบบของลี้ลับน่าค้นหา
บุคลิกเปลี่ยนอ๋อ อืม
ผมยกตัวอย่างเช่นหนัง The X-Files
หนัง อืม
หนังสืบสวนสอบสวนชอบใช้แสงแบบนี้ดู
หรือหนังผีอะไรอย่างเงี้ยลึกลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผีเกาหลีอย่างเงี้ย
<laughs>
แสงมันจะมาจากด้านล่างสังเกตไว้
อ่าใช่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 
นะครับอันนี้
จะดูน่ากลัว
ดูหลอนนั้นใครอยากสร้างภาพแบบนั้นก็เอาไปใช้ได้
อืม
ครับเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่ง
แต่ในแง่ทั่วๆไปก็คือไม่ควรใช้ใช่ไหม
เพราะว่าแสงจากด้านล่างทำให้ส่วนด้านล่างของใบหน้าเนี่ยดู
จะดู
ใหญ่ดูกว้างผิดปกติ
อืม
นะก็คือจะทำให้ดูกลมดูอ้วนกว่าปกติ อันนั้น
ก็คือเราถ่ายรูปคนก็ต้องดูทิศทางตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ครับผม